ใส่เลย
ครับมาดู มอดทะเลทำกับข้าวให้นักมวยครับนี่กับเจ๊ตู่ครับ
ไข่ยัดไส้ค่ะ
วันนี้ เฮ็ดหยังให้นักมวยกินเนาะมื้อนี้
ไข่ยัดไส้จ้ะ
ยัดใส่หรือไข่เจียว
อืม ไข่ยัดไส้นี่เด้ใส่ผัดเราเรียบร้อย ผัดเยอะแล้วทำเสร็จไปเยอะแล้ว
ครับดูวิธีทำครับเอาคือยัง ให้เพิ่นเฮ็ดให้ผู้ใดเฮ็ดเนี่ย
เอา
เอาประตูเด้เฮ็ด
เอาให้มือหนึ่งเลยวะ
เฮ้ยมีดังกินโดนัทด้วยนี่หว่า
มือหนึ่งแล้วเนาะ
ของใครอ่ะเอาอะ
กินได้ลูก
นี่แหละไข่ยัดไส้
เอาใส่ยังเฮ็ด
ใส่
ใส่กุ้ง
หมู หมูสับแล้วก็มีผัก มีแครอทมีมะเขือเทศมีถั่วค่ะแล้วก็อันนี้ใส่แตงกวาลงไปด้วยหอมใหญ่ นี่เห็นไหม
คือบ่ใส่กุ้ง
อะ
บ่ใส่กุ้ง
กุ้งอยู่ในแกงส้มเด้ไปเบิ่งเอาเปีย
ใส่ได้หมดแหละน่าจะใส่แต่เราต้องใส่ใจก่อน มันถึงจะอร่อย คุณไม่ใส่ใจต่อให้ใส่กุ้งใส่กั้งอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีประโยชน์แล้วถ้าไม่ใส่ใจลง
เฮ็ดหยังก็แซ่บดอกแม่ครัวแม่ครัวตู่ นะ เฮ็ดอิหยังก็แซ่บ
เบิ่งไว้ เบิ่งไว้เนี่ยพี่จริง
ฮะ
เบิ่งไว้ อยากกินอะเฮ็ดเองได้เลยน่ะ บ่แม่นต้องแบบ
ระดับมอสทะเลก็ทำเป็นทุกอย่างนะครับ
ได้หมดเลยใครก็ทำได้
ทำได้
อืม
เบิ่งแล้วก็จำเพิ่นไว้ก็ถามเพิ่นเป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้ใส่หยังแหน่เห็นวิธีใส่หยังก่อนเราถามเพิ่นไปเรื่อยเดี๋ยวเราก็เฮ็ดเป็น
ถ้าทำทุกวันอ่ะ
พี่มาด
ถ้าทำทุกวัน
พี่มาดกลับมาเฮ็ดให้พี่มาดกิน
โอ้โหเฮ็ดให้กินจนเท่าใดแล้ว
เออ
อื้อหือถามลุงหมาดเบิ่งเด้อ
ทำเป็นทุกอย่างเลย
ทำเป็นทุกอย่างแล้ว
เพิ่นหิวแล้วเพิ่นจะ
เริ่ม ตะกี้หมดเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นเด้พี่ทิง ตะกี้เฮ็ดกับข้าวบ่เป็นเลยยามเช้าหมดลงมาเนี่ยหมดมาซอยประตูเด็ดผักก่อนแม้กระทั่งเด็ดใบโหระพา ซอยหอมหมอก็ต้องถามประตู
ซอยแบบไหน
ซอยแบบใดประตูก็จะบอกว่า
ซอยแบบนี้แบบนี้เอาเอากี่นิ้วกี่เส้น
เราเราเอา เราเอาโรยหน้า
อ่าหรือเรา
โรยหน้าซุปหรือว่าเราเอามาผัด
ได้
เราก็สิบอกว่าโรยหน้าซุปให้เอาจากเส้นจากเส้นถ้าเอาผัดเอาจากเส้นจากเส้นเราก็สิบอกหมด พอถามทุกขั้นตอนพริกเนี่ยหั่นแบบใดอ้าวเราจะใส่แกงอะไรหรือว่าเราจะไปผัด อ้าวมันสิบ่คือกันวิธีการหั่น
ไม่เหมือน
เล่าอธิบายหมดฟัง
ที่อธิบายให้ฟัง
ทุกครั้ง พยายามหมดต้องถามหมดถามเราเราบอกเราตอบหมดก็ฮู้
ใช่ถูกต้องถ้าคน ถ้าคนถามมันถูกต้องแล้วเขาจะได้รู้ว่า
หมดก็เฮ็ดเป็น เสร็จแล้ว พอประตูเฮ็ดแกงสมมุติเฮ็ดแกงส้มเสร็จปุ๊บหมอก็เบิ่งวิธีการใส่เวลาเราใส่ผักเราก็สิบอกว่า
ผักแข็งอ่ะต้องลงก่อน
ใส่ผักอ่าแล้วก็สิบอกแบบนี้
ที่มันเปื่อยยากอ่ะ
ใช่
อ่าอันที่มันเปื่อยยากลงไปก่อน
แล้วก็ ที่สำคัญเนาะป้าตู่ป้าตู่ก็จะแบบให้หนูมาชิมเนาะ
ต้องมา test ให้เราชินกับการรสชาติ
แล้วก็ รสชาติไงแกงส้มอ่ะมันมีกี่รสชาติมีรสชาติแบบเปรี้ยวยัง
ใช่ อ่า มันจะมีเปรี้ยวหวานเค็มไหมอ่าอะไรที่มันจะนั่นให้เขา
หวานยังเค็มยัง
test เขาเองเขาจะได้รู้ที่เราบอก
ว่าแมนว่าผู้ใด
พี่มาดพี่มาดกลับมาจากอเมริกาเสียจังเพิ่นกินมา
อาหารทะเล
ลงทะเล
คิดไว้
ไปทะเล
ฮะ
ลงทะเล
ไปทะเลกัน
ลงมากับมาแกงขั่วปูแล้วก็น้ำพริกปลาทูผัดเนาะปลาทูเนาะแล้วก็กินผักผัดผงกะหรี่ปูม้าด้วยแล้วก็จะมีปูเนื้อปูเนื้อปูดำ
ปูนึ่งปู
ปูนึ่ง
ปูไข่
ปูไข่นั่นแหละ
ปูไข่เอามาต้มต้มนึ่ง
จ้ะแล้วก็แกงส้มปลาดุกทะเล
อ๋อนี่เพิ่นสั่งเพิ่นสั่งมาจากอเมริกา
ออเดอร์
ออเดอร์
สั่งออเดอร์มาแล้วอันเถอะ
ได้
หูใจถึงบ่สั่งก็ต้องเฮ็ดเมนูนี้อยู่แล้ว
แต่แต่คนจักสิได้มาบ่ได้มา
มา
มา
มาเดือนใดล่ะ
หน้านี่แหละ
เดือนหน้านี่ล่ะ
ยังบ่ฮู้
เดือนหน้านี่ล่ะมาแท้
อ่าของนักมวย
อ่า
ๆเดือนหน้าเด้มันบ่ได้บอกว่าเดือนสิงหากันยาเด้มันว่าเดือนหน้า
เออเดือนหน้า
บ่ฮู้ว่าพี่กิ่งสิลงเดือนใดเด้อคลิปเนี่ยมันสิลงเดือน
โอ้โหนี่ก็สิลงเดือนหน้าหรือมื้อหน้าล่ะนี่สิลงมื้อหน้าแล้วยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
เฮ็ดหยังอีกไหมครัวบัดนี้
ยังพี่กิ่งนี่
จะทำปีกไก่ทอดน้ำปลา
ฮะ เออเจอยักจานแล้วนี่
ฮะ
นี่บ่
อ้าวอีกจานนึงหาย
นี่ครับไข่ยัดใส่
พี่เกียจไม่ไปก่อนเลยอ่ะอีกจานนึงหายไปไหนป้าตู่
ไข่ยัดไส้ครับ
ป้าตู่อีกจานนึงหายไปไหน
จานอะไร
จานไข่หาย
ป้าตู่ใส่จานไข่แล้วอันนึงอ่ะ
ไม่กี่จาน
เมื่อกี้หนู
ที่แรกมันมีจุดสองอยู่แล้ว
เฮ็ดหยังบัด
ก็ทำสอง
มันทำมาอีกสองเหรอ
ค่ะ
ก็เป็นสี่ถูกไหม
นี่เอาสองใบพอเรียบร้อยโอเค
นี่เฮ็ดหยังนี่
เห็ดไข่ยาใส่จ้ะอันนี้เอาสองใบพอเพราะเราทำอันเล็ก
เอาเฮ็ดอีกแล้ว ยังบ่พอ
ดีแล้ว
เอาอีกอันนึงเด้แต่เขาเอาแบบอันเล็กไงชุดเล็กเราต้องใส่สองใบพอถ้าใส่ใบเดียวมันบางแล้วใส่สามใบมันหนาไป
จะมาด้อมๆมองๆนะ มาเพราะว่าที่นี่มีผัวหมดแล้ว
ไปคือเบามาจีบ
ไม่ไม่ไม่แต่เจ้าหน้าที่เขาเฝ้าแต่เรา
อืม
เจ้าหน้าที่เนาะให้เจ้าหน้าที่
ไม่ เจ้าหน้าที่ ก็
ละสิไปลาดทั้งลาดพร้าวมื้อใดล่ะบัดนี้
ให้เจ้าหน้าที่
โอ้ยต้องดูก่อน
โอ้โห
ฮะ
ต้องดูก่อน
ไปว่าบูราถามมันนี่สิมา
ไปแล้ว
ไปว่าบูราถาม
ไปแน่ทั้งลาดพร้าวก็ไปนะ
ถ้าตรงนี้แบบเขาเรียกว่าที่อะไรที่แบบที่เขาลำบากอะตรงไหนที่เขาลำบากอะ
ลาดพร้าวก็ลำบากอยู่
โอ้ไม่ลำบากรถตู้สามคัน
รถตู้สามคันแท็กซี่
เออ
รถตู้รถตู้
คันหนึ่ง
ใช่
รถตู้สามคันจอดหมดทุกคัน
ป้าตู่
จอดหมดเลย
จอดหมด
ครับดูเจ๊ตู่ทำอยู่ครับเนี่ย
จะทำ
งานพ่อพ่อกิน
ไม่มีฝรั่ง
จักจานเรา
สี่แล้ว
ฝรั่งสี่คน
ฝรั่งไทยสอง แต่ว่าเราจะทำให้เขาเหมือนกันคนไทย
นี่ครับทำเองล้างเองครับ มอสทะเล
ใช่
ธรรมดานะ
บ่เคยใส่ผู้ใดครับนี่เฮ็ดเองเบิดสุอย่าง
ใส่ผู้ใด เฮาก็เฮ็ดได้อยู่แหม
เออ
ทำได้หมด
ขึ้นช่ายนะคะ
โอ้ก็ได้
ตั้งโออ่ะตั้งโอกับขึ้นช่ายอันเดียวกันไหมคะ
เดียวกัน จะทอด จะทำไก่
นี่แหละวิธีรัดข้างรัดทวนะ
ใส่ตัดเอา
เมื่อตัดเอาใส่เคียงเดี๋ยวประตูเราสิหั่นไก่หน่อยหนึ่ง
อันนี้เอาไว้ตัดกับเขาอย่างเดียวไม่ได้ตัดผมมันบ่
บอในการตัดผมไปอีกอันหนึ่งเด้
ฮะ
อันนี้ตัดกับเขาตัดผักแบบผัก ใบกะเพราใบโหระพาอย่างสีนะ
ใส่สีมันไม่แดงนะสีมันสีนะ
นี่เห็นไหม
ครับปีกไก่ทอดน้ำปลาครับ
ชอบกินไก่ปลาให้
เขามักไว้โดนบ่ไก่เวลาจะมักไว้ ให้มันเข้ากันบ่
เดี๋ยวค่อยกี่วันก่อนนั่นป้าก็จะล้างพื้นใหม่ ล้างพื้นใหม่ให้ มันจะได้
ยืนเรียบร้อยที่ยังเนาะใช่
อืม
เฮ็ดกับข้าวยืนเรียบร้อยก็ดอก
อ้าวมันกระเด็นเนาะ
<laughs> ยืนเรียบร้อย ยานน้ำมัน
เออน้ำมันมันกระเด็นมันก็ ไปนั่นไม่ได้
พี่โทรมาแล้วบอกวันนี้
โทรมาแล้วจ้ะ
โทรมาแล้ว
นอนอยู่
อะไรเตือน
ยังบ่ตื่นตอนนี้อยู่ เออเฟสโน
ตอนนี้เอ่อลูกพี่อยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่จังหวัดไหน
เฟสโน
ฮะ
เฟสโน
เฟสโน
ไป ตอนนี้อยู่กับพี่แก่นแล้วก็พี่ มาลัยเพชร
มาลัยเพชรสิทธิพรหม อ่ามาลัยเพชรสิทธิพรหมกับแก่นศักดิ์สอเพิ่มจิต
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็อยู่ที่บ้านพี่เต้ยค่ะตอนนี้อยู่กับพวกพี่ตัน
เต้ย เต้ยในใคร
พี่ตันพี่ตันที่
เป็นนักมวยป่ะเต้ย
ใครพี่เต้ยเป็นนักมวยไหมมาลัยเพชร
อ๋อซื้อเลนเพิ่น มาลัยเพชรอ่ะ
น่าจ้านั่นแหละ มาลัยเพชรซื้อเหรียญซื้อพี่เต้ยเต้ยโซกเต้ยโซกค่ะแน่ นั่นแหละ เขาพี่เต้ยเขาเปิดยิมอยู่หันเปิดยิมอยู่เฟสโน
หลักแก่นศักดิ์อยู่อะไรบ้าง
อยู่นิวเจอร์ซีย์ค่ะ
อยู่คนละที่กัน
พี่ พี่แกนเราอยู่นิวเจอร์ซีย์เดี๋ยววันที่ หนีวันที่อะไร ยี่สิบเจ็ดแล้วเนี่ย ยี่ยี่สิบเจ็ดเราสอน วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่เราก็สอนอยู่เฟสโน
แล้วตอนนี้พี่มาศเขาพักอยู่ที่ไหนพักอยู่ที่
บ้านพี่เตยค่ะบ้านมาลัยเพชร
ไม่แต่ไม่ได้พักที่ แอล เอ แล้ว
ก็ปกติอยู่ แอล เอ ค่ะอยู่กับ ปกติอยู่ แอล เอ แต่วันนี้ไปเฟสโน แล้วก็อีกสองประมาณวันที่ยี่สิบเก้าก็จะไปนิวเจอร์ซีย์ นิวเจอร์ซีย์ ไปหาพี่แก่นศักดิ์แล้วก็อยู่ประมาณสองสามวันแล้วก็ไปหาพี่ขุนพล
ขุนพล
ขุนพล
<coughs> ขุนพลนักมวย
ใช่ค่ะ
ชอโรจนชัย
โอ้คือหุ่นจักดีแท้
แม่นบ่
บ่หูหุ่นจักตะซื้อ
หรือขุนพลใด
ขุนพลนั่นล่ะ <laughs> มันหุ่นจักตะซื้อ
แม่นใช่ป่ะหลายขุนพลหรือขุนพลใด
ขุนพลยัง มื้อนั้นก็อยู่กับพวกพี่มาดเล็กมาดไอ้พี่ พี่มาดเล็กแล้วซื้อยังเกาะพี่เดียว พี่มาดไหม
มาเรื่องใด
แล้วก็พี่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอะไรนะ
หนึ่งใด
หนึ่งอะไรนะ
หนึ่งจะมาซ้อมมวยกับเฮาบ่
บอบอหนึ่ง เดี๋ยวนึกก่อน จงสนั่นน่ะ
ลูกอ๋อตรงสนามไฟแท็ก
อ่าพี่จงจงสนั่นแฟร์แท็กแล้วก็
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งหนึ่งไงหนึ่งสยาม
แนท เออ
หนึ่งสยามแฟร์แท็ก ไหนวะ
หนึ่งสยามแฟร์แท็กแล้วก็พี่จงสนั่นนั่นแหละพี่มาศใช่ไหม
เออ เออตรงสนามแฟร์แท็กอ่าอ่า
จงสนั่น แล้วก็มีพี่มาศสามารถ
อ่า
วันนั้นอะสามคนอยู่ที่เฟสโนตอนนี้กลับไปแล้วกลับไป
นั่นแหละ
แอล เอ แล้วก็กลับมาเฟสโนอีกมากับพี่แก่น
อ่า เฟสโนเนี่ยยิ้มได้ยิ้มแฟร์แท็กกันบ่พวกพวกแฟร์แท็กเขาอยู่ได้พวก
ฮะ พวกนั้นละมาทั้งแก่งเลยเป็นซิป
อืม เออ อืม
จ้ะเขาไป ไปพบปะพี่ชายเขาไปเนาะเขาก็ไปหาพี่ชายเขาตัว
อืม
แล้วก็ไปเที่ยวสวนพี่ตัน พี่ตันนี่พี่ตันที่ พี่ตันบริจาคเงินให้สมาคมห้าหมื่นบาทนะพี่
ห้าหมื่นบาทไทย
ห้าหมื่นบาทไทย
หรือห้าหมื่นบาทเหรียญ
ห้าหมื่นบาทไทยแต่ว่าเดี๋ยวโควิดหายพี่ตันก็จะกลับมาพี่ตันบริจาคมาอีกสามแสนบาท ตอนนี้แค่พี่ตันกลับมา
มาช่วยสมาคม
ช่วยสมาคมค่ะนักมวยเก่าๆ
อืม
ก็แล้วก็ แกชอบพี่ตันชอบมวยด้วยก็จะพยายาม สนับสนุนให้สมาคมเราสืบสานมวยไทย
อ๋อช่วยเหลือนักมวยเก่า
ต่อไปอีกค่ะ ใช่
ก็ดีก็
ดีพี่ตันน่ารัก
นายกนายกไปอเมริกาเที่ยวนี้ก็ จะ
ได้มี
ก็ดีเออได้หลาย
ใช่ช่วยได้มี
นะเหมือนได้รายได้
ได้เงินซอยสมาคมหลาย
มีเงินมาซอยแบบ
สมาคมซอยพวกนักมวยเก่าเอ่อสมาชิกนักมวยเก่านายขนมต้มอยู่ประเทศไทย
ส สมาชิกนักมวยเก่า จ้า จ้า
ผู้ที่เจ็บป่วย
แม่นบ่
จ้า
ผู้ที่อะไรนะมันก็ดีนะ
อืม
นะฮะนะฮะทุกคนญี่ปุ่น พวกส่วนมากเขาจะเป็นคนลาว
ลาวหรืออีสาน
พวกพี่เตยอะลาวเลยเวียงจันทน์
ฮะ
ตั้งเข้ามา
ลาว
เต้ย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 
มาลัยเพชรนั่นแหละ
คนลาว
คนลาว เอ้ยพี่บีมมาลัยเพชรเราเป็นคนนั่นสุรินทร์เราได้เมียลาวเมียเราเป็นคนลาวบัดนี้พักพวกที่อยู่ในยิมเล่าอ่ะที่อยู่
เออ อ๋อ
แถบเฟสโนตรงนั้นน่ะ พวกลาว
เออพวกอพยพสมัยตะกี้ไปอยู่อเมริกาอืม
ใช่แต่โอ้โห เขานี่แล้วเขาชีวิตเขาดีเยอะแล้ว
เขาเจ้ารวยแล้วอืม
มันมาไกลบ่
พี่ตันนี่เฮ็ดสวนโหเป็นพันๆไร่เลยนะ
ระหว่างลาวกับไทยนะ
สวนหยัง
พี่ตันนะเฮ็ดสวน แบบสวนผักที่ขายในตลาดอะพี่โอ้โหจ้ะ
ออร์แกนิก
บัก บักเขือยาว สวนผลไม้พวกองุ่นพวกเอียงเสียแล้วเฮ็ดเบิดมีผักเยอะแยะเป็นพันๆไร่เลย
อยู่อเมริกานะ
จ้ะเราเป็นคนง่ายๆบ้านๆคล้ายๆสไตล์ลงมาแหละสไตล์ลงอ่ะ แต่เราต่างหากคือกันน่ะอยู่นำกันได้ กินง่ายอยู่ง่ายไปตกปลาก็ไปนำกันตกปลา ออกเรือ สามคน
ครับกำลัง อยู่เมืองไทยกำลังเว่าพื้น <laughs> เว่าพื้นลูกพี่อยู่อเมริกาครับ
ลุงหมาดกำลังเออ
<laughs> เพราะตอนนี้คิดถึงลูกพี่ก็ลูกพี่ยังไม่กลับ
พี่
ก็เลยเว่าพื้นเพิ่น
เดี๋ยวนี้ลุงหมาดเอ่อแบบ ผิวพรรณดีขึ้นเด้พี่พิงเล่าได้น้ำมัก พี่นิดเอาให้พี่นิด เด นิด จิอะไรนะ
น้องพี่เชาอ่ะนะ
จิรดานะชื่อเลยจี
น้องพิสดน้องชายพิสด
ชื่อจริงชื่อนักมวยเราเสียง
ชวลิต ชวลิตสิพพรหม บ่
อ่ะไม่รู้
<laughs> แม่นจะวลิตใด
พี่นิดอะนิดหมอนวดอะพี่นิด
น้องชายพี่เชา
น้องพี่เชาน่ะ
โอ้พี่เช่ากับพี่สดกับชวลิตสิพพรหมสมัยต่อย
น้อง น้องน้อง
น้องชายแก
มวยไทย
ชายเล่า
อ๋อน้องชายเพิ่น
เออที่
นิดจิรดาน่ะ
อืม
เฮียฮาว น้องพี่สดแต่ก่อนก็ต่อยมวยชื่ออะไรนะ
วีรนิดเหรอ เนี่ยพี่นิดนั่นล่ะ พี่นิดแล้วให้น้ำมักมาก
มวยไทยไม่รู้
พี่นิดแล้วให้น้ำมักมาก น้ำมักนี่ตีตอนนี้กำลังตามหาน้ำมักให้ลงมาเลย
น้ำหมักยายเค็งนั่นแหละ
น้ำหมักยายเชงน้ำหมักใครก็ได้ที่ชาวบ้านที่แบบเราหมักกัน ถ้าใครมีก็แนะนำให้หนูด้วยนะคะ คอมเมนต์เลยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะถ้าใครมีน้ำหมักน้ำหมักแบบทานได้นะเพราะว่ามัน
อืม ถ้าเรามานั่นมันลา คอไข่น้ำ รดน้ำอ่ะ
เย้เรียบร้อย เอาไปล้าง
มีไข่ยัดไส้มีปีกไก่ทอดมีคอไข่น้ำรส
หนู ตอนช่วงนี้หนูต้องการข้อมูลของน้ำหมัก น้ำหมักธรรมชาติ แบบเราหมักเองชาวบ้านหมักเองที่เราแบบเอามาทานเอามากินกันได้
น้ำผลไม้อะไร
น้ำผลไม้น้ำอะไรเงี้ยค่ะบอระเพ็ดหรือว่าจะเป็นแบบ
ผลไม้มัก
ทุกชนิด
ผลไม้ได้เบิด
ได้ทุกอย่าง
มักเอามากินแก่ยัง
น้ำหมักมันแบบ มันล้าง
เอามันล้างข้างในไขมันทุกอย่างที่มันหมักหมมอ่ะ
ข้างในเฮาไขมันใช่
เอาที่เขากินทอดไข่สิ
ใช่ ยิ่งยิ่งน้ำฝาถังเด้อสิบอกให้มาทานน้ำฝาถังน้ำหมักอ่ะถ้า
ใส่กิ๊บเลยน้ำฟ้าถัง
ทำความสะอาดหนาได้อย่างดี
บาดแผลที่มัน
จ้ะผู้ใดมีผู้ใดเอ่อ มีข้อมูลหรือมีน้ำหมักก็คอมเมนต์มาให้ทางช่อง Tingtour ได้เด้อจ้าขอบคุณล่วงหน้านะคะ
เห็ด มันเห็ด ไป
สวยแล้วเนี่ยเห็นบ่พี่ทิ้ง งามแล้วนะ
อืม
ต้องใจเย็น
เห็นบ่
สวัสดีครับ
ใส่
ปีกไก่น้ำปลา
เออ
ใช่
ใส่น้ำปลาไหลบ่
โอ้ยใส่ช้อนโต๊ะเดียวไข่หนึ่งโลก็ใส่
บ่
เนี่ยมดมายืนเบิ่งหยังเนี่ยมดยืนเบิ่งกันถอดล่อบ่ธรรมดาแบบ
เพิ่นสิคนไปเรื่อย
บ่แม่นว่าไผสิแม่นเราสิคนไปเรื่อยบ่แม่นว่าถิ่มไว้เลยก็ถิ่มไว้แข็งเป็นหม่อง
มันสิมัน มันสิสุกให้มันทั่วกันแม่นบ่
ๆใช่
เสมอกัน
อาหารเหมือนกันแหละ
อ้าวลิงลมหิวข้าวแล้วครับนี่ลิงลม
หืม
ฮะ หิวข้าวยัง
อาบน้ำหรือยังเนี่ย
มาแล้วครับ
อ๋อ
ฮะ แล้วกินอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ติดคอ
กินเงาะ
เดี๋ยวเราก็ได้
กลืนเปล่ากลืน
ได้
จะเหลืองเสมอกันเห็นไหม
มันไม่ติดก็คือยังไง
อย่างมันต้อง
อ่า
ค่อยๆคน
เออเฝ้ากินให้มันแล้วเป็นเลนเดี๋ยวก็ติดคอ
อร่อย
เราไม่ต้องมาคนแรงน้ำซุปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมผสม
นี่แม่ครัวอันดับหนึ่ง
ใครอันดับหนึ่ง
ปั๊บปั๊บ
ย่าทุกอย่าง
อันนี้นะ
ฮะ
อะไรอะไรนะแม่ควรดับหนึ่ง
ใครอันดับสอง
อืม
ต้องมีอันดับสองนะใครอันดับสอง
นี่
ใครว่าอันดับสอง
ย่าแบบนี้ขึ้น
นี่โคตรอันดับหนึ่ง
แม่
ชอบใครนักมวยอ่ะมีนักมวยในดวงใจไหมที่ชอบ
หนึ่งอันเลย
ใคร
ชอบนะ
หนึ่งอัน
หนึ่งล้านเล็ก
ฮะ
ไปเก็บเสื้อผ้าเก็บกระเป๋าออกไปข้างนอก
เออ
ไปนอนข้างนอกเลย
ไปอยู่จิต
ร้านเล็กอีกเมืองนนท์นั่นน่ะเหรอ
ไปอยู่จิต อ่าไปอยู่จิตเมืองนนท์เลย
ไม่เห็นดังเลย
หอมมาก
อ๋อแม่ครัวแม่ครัวยังรู้
โอ้
เฮ้ยไปบอกแห้งเลยก็เออ
จะมาสู้สามารถเพียกรุณได้ไง
กินโค้กไหม
หนึ่งล้านเล็กต่อให้แสนล้านเล็ก
ถาม
โอ้
ถามย่ามใดก็บอกว่ามักก็หนึ่งล้านเล็กหนึ่งล้านเล็กไล่นี้กับว่านี้แม้อยากอยู่กับลุงหมาดอยากอยู่กับปูมาดแต่ว่ามักหนึ่งล้านเล็ก
โอ้กินดิกินเลย
แล้วมันก็แล้วแต่ละเด็กน้อย
ลิงลมเขาชอบครับเขาชอบหนึ่งล้านเล็ก
เขาชอบบอกให้ดูมวยปูมาดเขาก็ดูหนึ่งล้านเล็ก
ลิงลม เออ เขาไม่ชอบมวยฝีมือ <laughs> ชอบมวยเข่า
พอไข่น้ำเดี๋ยว
กินคนเดียวหมดเลยใช่ไหม
หม้อน้ำซุปต่างหากเวลาเจียวดาวไข่เจียวไข่แล้ว
แล้วเหรอวะเนี่ย
แต่ไอ้สีฟ้าเนี่ยกินได้
อันนั้นไข่น้ำปลา
ฮะ
เสร็จแล้วเห็นไหมพี่มันจะมันจะสวยสีเสมอกันเห็นไหม
แล้วยังเนี่ย อืม
สวยงาม
แล้วแล้วกับพ่อต้องทำซ้ำนี่นี่เลยเนาะซ้ำนี่แล้วนะฮะ
ข้อแล้วบ่
สวัสดีเออพ่อแล้ว
บ่บอกเพื่อนอีกบ่บอกเพื่อนอีกใดเด้
ฮะ
บอกเพื่อนลุงมา
บ่อึดวันเถอะ กันเว้าพื้นคนนี่
คิดฮอดคิดฮอด
คิดฮอดพี่มาดบ่พี่มาดเพิ่นเบิ่งอยู่นี่สิฟ้าวลง
ที่รัก
คิดฮอด กลับมาสิเฮ็ดให้กิน
คิดฮอดเด้อ ลุงมาดคิดฮอดเด้อกลับมาได้สิไปลงทะเลให้ อยากกินหยังออเดอร์มาเลย โอเค
พื้นต่อ
สวัสดีค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์